โลลองจระเข้กินคนที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก มันตายจริงๆ หรือมันยังมีชีวิตอยู่กันแน่ฮะโลลองเป็นจระเข้น้ำเค็มที่ได้รับการบันทึกว่าเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความยาวลำตัว หกจุดหนึ่งเจ็ด เมตร หรือ ยี่สิบ ฟุต สาม นิ้ว และหนักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม หรือ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์เลยฮะ วีรกรรมอันน่าสะพรึงกลัวของโลลองเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าโจมตีและสังหารชาวประมงกับหญิงสาว ในเมืองบูนาวัน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าโลลองเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับการหายไปของควายในพื้นที่หลายกรณี จากนั้นไม่นานโลลองก็ถูกจับได้ที่เมืองบูนาวัน จังหวัดอากูซันเดลซู ประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองห้าห้าสี่ ฮะ การจับกุมใช้เวลานานถึง สาม สัปดาห์ และต้องใช้คนประมาณ หนึ่งร้อย คนในการนำโลลองขึ้นมาบนบก หลังจากถูกจับโลลองถูกวัดขนาดอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน สองห้าห้าสี่ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านจระเข้ชาวออสเตรเลียจาก National Geographic ซึ่งยืนยันว่าโลลองเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยถูกจับและกักขัง หลังจากถูกกักขังเพียง สิบแปด เดือนโลลองเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองห้าห้าหก สาเหตุการเสียชีวิตมาจากภาวะหัวใจล้มเหลว ตับและไตวาย หลังจากเสียชีวิตซากของโลลองถูกเก็บรักษาด้วยเทคนิคการสตาร์ฟ taxidermy และจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งชาติฟิลิปปินส์เพื่อเป็นอนุสรณ์และแหล่งท่องเที่ยว โลลองจึงได้รับการบันทึกใน Guinness World Record ว่าเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ถูกกักขัง และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และสร้างรายได้ให้กับเมืองบูนาวันอย่างมีวินัยสำคัญ